เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับปีใหม่ศรุดาปัญญาคำ สาวทรานส์ ชาวจังหวัดตาก ดีกรีแอร์โฮสเตส ที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss Tiffany ครั้งที่ ยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จค่ะ และทันทีที่ประกาศผลทำเอาปีใหม่ถึงกับทรุดลงไปกับพื้นและก้มกราบด้วยความดีใจ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของแฟนๆ สนั่นฮอกันเลยล่ะค่ะ สำหรับปีใหม่ศรุดาปัญญาคำ อายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดตากค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปัจจุบันค่ะประกอบอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และมีเป้าหมายในอนาคตคือการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม สามารถขับเคลื่อนสังคมไทยให้ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันค่ะ และผลักดันให้วัดคุณค่าของบุคคลจากความสามารถ ในช่วงของการตอบคำถามรอบ สาม คนสุดท้าย คำถามถามค่ะว่า คุณคิดว่าคุณเป็นทรานส์ฮีโร่ในด้านใด ซึ่งปีใหม่ตอบว่า ปีใหม่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ห้า ปีแล้ว และก็ยังซื่อสัตย์กับความฝันของตัวเอง และซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง อยากเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนว่า ถ้าหากมีฝันจงสู้ ซื่อสัตย์กับความฝันของตัวเอง เชื่อมั่นและลงมือทำ สักวันจะเป็นของคุณ เพราะว่า the future is yours ด้วยความสามารถและความสวยสง่าส่องประกายบนเวทีค่ะ ปีใหม่จึงได้รับคะแนนท่วมท้นจากคณะกรรมการ และไม่ค้านสายตาผู้ชมทั้งฮอลล์ค่ะ